ไปติดตามที่มาของธรรมนูญสุขภาพในชุมชนที่หลายชุมชนอยากมีนะครับ ผ่านการสะท้อนปัญหาชุมชนที่ย่านหลักสี่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นผลงานของวิทยาลัยพยาบาลอัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ
เนื่องด้วยวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้จัดการประชุมกลุ่ม โครงการย่อยที่ 3 การพัฒนาระบบการดูแลและบริการผู้ป่วย โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ภายใต้โครงการบ้านหลักสี่ ชุมชนสุขภาวะต้นแบบในเขตสังคมเมือง โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมสนทนากลุ่ม ซึ่งเป็นประชาชนในชุมชนเขตหลักสี่ ต่างมาพูดคุย สะท้อนถึงปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นในแต่ละชุมชนไปแล้วนั้น คณะผู้วิจัยได้นำข้อมูลที่ได้จากการประชุมกลุ่ม บวกกับการได้ลงพื้นที่สำรวจพฤติกรรมสุขภาพของคนในชุมชนหลักสี่ พบว่าคนในชุมชนมีความรู้ในเรื่องของการดูแลตนเองด้านสุขภาพ ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้นผู้วิจัยจึงเล็งเห็นว่า หากนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ และเขียนออกมาเป็นธรรมนูญสุขภาพ เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังสำหรับคนในชุมชนหลักสี่ โดยทำให้เป็นนโยบายสาธารณะในชุมชน จะสามารถส่งผลให้การดูแลสุขภาพของคนในชุมชน ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ดียิ่งขึ้น
คณะพยาบาลศาสตร์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ดำเนินการมากับประชาชนในชุมชนหลักสี่ทั้งหมดเนี่ยก็2 ปีกว่าแล้ว คนในชุมชนทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำชุมชนและอสสเนี่ยเขาก็คิดออกว่าจะทำยังไงคนในชุมชนหลักสี่ถึงจะมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนจริงๆ เขาก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีกฎระเบียบอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งกฎระเบียบตรงนี้ เขาก็เลยเรียกว่าธรรมนูญสุขภาพของชุมชน
ธรรมนูญสุขภาพ คือกรอบและแนวทางในการกำหนดนโยบายให้คนในชุมชนหลักสี่ใช้เป็นกติการ่วมกันในการสร้างระบบสุขภาพของตนเอง ทั้งนี้การร่วมร่างธรรมนูญสุขภาพร่วมกัน นอกจากจะทำให้คนในชุมชนหลักสี่สะท้อนปัญหาออกมาได้แล้ว ยังสร้างความสามัคคีในชุมชน ทำให้เกิดความกระตือรือร้น และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือตามข้อบังคับ หรือกติกาที่ต่างช่วยกันร่างขึ้น
เนื่องจากเขาเป็นชุมชนหลักสี่ เขาก็เลยตั้งขึ้นมาอยู่4ข้อ ข้อแรกก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย คนจะห่างไกลโรคถ้าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่2ก็คือเรื่องอาหาร ไม่เติมน้ำปลา แล้วก็เลี่ยงอาหารไขมัน เรื่องที่3ก็คือเรื่องอารมณ์ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่4ก็คือเรื่องของการพักผ่อน
ธรรมนูญสุขภาพที่ร่างขึ้นจากคนในชุมชนหลักสี่เข้ามามีบทบาทเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนให้การประพฤติปฏิบัติในการดูแลตนเองด้านสุขภาพนั้นเกิดวินัยมากยิ่งขึ้น มีการสร้างความตื่นตัวสำหรับการใช้ข้อบัญญัติธรรมนูญสุขภาพร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการมีวินัยในการเลือกรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย หรือการมีอารมณ์ดี คิดบวก ไม่เครียด ล้วนส่งเสริมและผลักดันให้คนในชุมชนหลักสี่เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้ห่างไกลจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ และเมื่อทุกคนในชุมชนมีความรู้ที่ถูกต้อง มีความตระหนักที่จะประพฤติปฏิบัติตาม ก็จะส่งผลให้คนในชุมชนห่างไกลจากโรค รวมทั้งยังเกิดความสุขมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
เราจึงขอประกาศ ธรรมนูญสุขภาพ ประจำชุมชนหลักสี่ เพื่อป้องกัน และควบคุม โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง พวกเรา ให้คำมั่นสัญญาว่า เราจะดำเนินการ ตามธรรมนูญสุขภาพ อย่างเคร่งครัด และจะสื่อสาร ให้ประชาชนในชุมชนหลักสี่ ปฏิบัติตามข้อความ ที่พวกเราได้ประกาศร่วมกันแล้ว และพวกเรา พร้อมเสมอ ที่จะเป็นชุมชน ต้นแบบ ให้ชุมชนอื่นๆ